สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ อัปเดตภาพรวม XAU ภาคเช้านะครับ XAU นะครับถ้าเราดูภาพนะครับต้นเดือนนะครับจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะ นะครับปรับลงมานี้ A เป็น B แล้วก็มองว่าเป็น C นะครับ C ถ้ายังไม่จบมันอาจจะลงมาอีก แต่ว่าถ้าจบแล้วมันอาจจะดีดกลับนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราสนใจตั้งแต่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สี่ห้า วันทำการนะครับ mark เส้นนอนไว้สักเส้นนะครับแล้วก็ เราก็ไปดู time frame ที่เล็กลงนะครับผมให้ดูสัก สิบห้า นาทีเลยดีกว่านะครับ สิบห้า นาทีเนี่ยเราเห็นว่าภาพมันประมาณนี้นะครับจุดต่ำสุดที่ผม mark ไว้คือตรงนี้ นะครับลองย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับก็คือตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดก่อนหน้านะครับ ลองใช้ฟิโบนัชชีวัดดูนิดนึงว่า ชุดขวามือเนี่ยเขาเด้งกลับมา ในสัดส่วนไหนแล้วนะครับเราวัดแบบนี้ไว้นะ High Low เห็นไหม นะครับก็มีการพยายาม sideway up ขึ้นมานะครับก็พักลงมาเมื่อคืนนะครับถ้าไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ก็จะมีโอกาส sideway up ขึ้นมาแบบนี้มาทางนี้ได้นะครับในสำคัญก็คือโซนนี้แหละนะครับหนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งพันแปดร้อย ก่อนนะครับภาพมองว่าชุดที่ลงมานะครับมันก็จะ rebound ขึ้นไปก่อนนะครับถ้าตราบใดที่ยังไม่ new high ผ่านหนึ่งแปดหกสี่นะครับภาพก็จะมองว่ามันเด้งเพื่อจะลงต่อได้นะครับแต่ว่าในการเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับจากประมาณถ้าตรงนี้ก็คือหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยมันตั้งยี่สิบเหรียญเนี่ยนะครับก็ยังพอเทรดเก็งกำไรได้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูภาพตรงนี้กันนะครับอธิบายภาพเมื่อคืนกันนิดหนึ่ง ภาพเมื่อคืนเขาย่อลงมานะครับ เดี๋ยวพิจารณาตั้งแต่ตรงนี้นะเดี๋ยวซูมกราฟนิดหนึ่งนะครับปรับกราฟ ในรายสิบห้านาทีนะครับเราก็มองว่า ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ย เขาเขาย่อลงมา ตอนย่อเนี่ยเราวัดแบบนี้ไว้นะครับเมื่อวานมันลงมาถึงแนวสำคัญพอดี นะครับเราพยายามมองอย่างง่ายไว้ก่อนนะเขาขึ้นมาแบบนี้หนึ่งชุดนะ แล้วก็ชุดนี้ปรับลงมาแบบนี้ครับ ทิ้งมาประมาณนี้ไม่หลุดแนวสำคัญนะครับ ตอนค่ำนะมีการยกไฮนะครับ นะครับมันมีการยกไฮขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็ยกโลมาสังเกตว่าโลมันสูงขึ้นนะ เห็นไหมครับ โลมันสูงขึ้นนะ มันมีการยกขึ้นมาทางนี้ มันลักษณะจะเป็น sideway up ขึ้นไปได้นะคือถ้าเราดูตรงนี้นะครับมันมีลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ ก็จะพยายามขึ้นมาตรงนี้ ใช่ไหมฮะ ในภาพย่อยๆเนี่ยมันจะมีชุดเล็กจะพยายามขึ้นตรงนี้แต่ว่าเราดูอย่างง่ายถามผมนะผมคาดว่านะ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปได้อยู่นะครับ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปด้านบนได้นะครับทีนี้เรามา ดูสัดส่วนความเป็นไปได้นิ่งว่ามันจะขึ้นไปตรงไหนนะครับ ถ้าผมเทียบจาก ตรงนี้มันก็จะขึ้นไปได้ไกลพอสมควร นะครับ อันนี้ในภาพใหญ่กว่านะ อาจจะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตามที่เราพูดกัน ในในภาพแรกนะ นี่จะมาตรงนี้ นะครับ แต่ว่าการที่มาตรงนี้มันต้องไต่ขึ้นมานะฮะ นะครับด้านบนเราตี trend line ไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาผ่านตรงนี้มาจริงๆ เขียนให้ดูใหม่นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ย อันนี้เรามองเป็นชุดหนึ่งนะครับ อันนี้มองเป็นชุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็มองว่าเป็นชุดหนึ่ง พยายามจะขึ้นมาทดสอบตัว หนึ่งเจ็ดแปดสอง หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันยืนได้ ลุ้นมา แปดหก ตรงนี้เป็น แปดเจ็ด นะครับ แปดเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ เป็น หนึ่งเจ็ดเก้าหก แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะครับ เราพยายามมองแบบนี้ก่อนนะ แต่ถ้าเงื่อนไขว่ามัน พอผมพูดจบแล้วมันหลุดลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะลงนะ แต่ถ้าเราดูโดย pattern ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เขายกยก low อยู่นะครับ มีความเป็นไปได้อยู่ว่าจะขึ้นไปก่อนนะ แนวต้านก็ตามนี้นะครับ สรุปว่าตัว XAU นะ คาดว่ามันจะเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปก่อนนะ ไปแนวพวกนี้ พวกนี้ พวกนี้นะครับ ไอเดียประมาณนี้นะครับ XAU นะครับ USD ภาคเช้า สวัสดีครับ